ตัวเองย้ายออกไปก่อนได้ได้หรือเปล่าครับ
ที่ที่จริงแล้วถ้าสมมุติว่าท่านเข้าพรรษาเนาะ คนที่จะสามารถไปได้เนี่ย โดยที่พรรษาไม่ขาดถ้าตามพระวินัยนั่นก็คือสามารถไปก่อนหนึ่งอาทิตย์หลังหนึ่งอาทิตย์นี่ก็สามารถไปได้เพราะว่าการสัตหะมันได้ครั้งละเจ็ดวันนั่นแสดงว่าสามารถออกพรรษาก่อนเจ็ดวันได้ ยกเว้นกรณีที่ ท่านลาสัตหะหลายรอบอันนี้ก็สามารถไปได้แต่ในกรณีที่ ไม่นับพรรษาเนี่ยมันก็จะมีว่า หนึ่ง ท่านขอย้ายเอง เช่นขอลาสิกขาไปดูพ่อแม่เจ็บป่วยไม่สบายจำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลนานขอลาก็ออกกลางพรรษาได้
ครับ
หรือในกรณีที่ทำผิดเนาะ ซึ่งเราก็จะเห็นในข่าวว่า พอพอทำผิดเนี่ยอย่างอย่างที่เป็นข่าวข้างก่อนเนี่ยก็ แบบต้องไปกังวลอย่างแล้วกับเรื่องของพรรษาพรรษาก็
เจ้า
รับโทษกันไปตามตามเกณฑ์
ครับ
เจ้า
พระอาจารย์ครับแล้วอย่างพระรูปนี้พระอาจารย์ได้คุยกับเขาโดยตรงแล้วด้วยใช่ไหมครับ
พระพระอาจารย์มอบให้พระที่พระอาจารย์มอบให้ดูแลเป็นคนพูดคุยว่า
อืม
ไปคุยกับท่านว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่พอพอได้คุยแล้วจึงได้รู้ว่าจริงๆแล้วท่านไม่ได้ตั้งหลักที่จะประกอบพิธีอะไรแบบนี้แต่เพื่อนขึ้นมาทำบุญ
ครับ
เพราะว่าพระอาจารย์บอกตั้งแต่ต้นตอนที่เข้าไปว่าใครที่ทำอย่างในลักษณะนี้ขอให้หยุด
อืม
กิจกรรมนี้ทั้งหมดแต่ว่าที่ท่านทำเนี่ยท่านบอกว่าเพื่อนมา
อืม
แล้วก็ขอ
ครับ
ปีทอง ปีทองกันเลยเล่นกันไปตัวนะปีเสี่ยงถึงหน้าเลยนะที่เรา
แต่
อ๋อ
เห็น
แล้วแล้วพระ
เจ้า
ยังอยู่ที่วัดเหรอครับ
เออ
หรือว่าตอนนี้ลาสิกขาหรือว่าต้องการที่จะ
ก็บาบาบาลาบาลา เพราะว่าตอนตอนเนี้ยที่ที่อู้กันไว้ก็คือคืออยู่จนถึงออกพรรษา
ยัง
เจ้า
ครับ
อ่าพระอาจารย์เจ้าคืออย่างเอี้ยถ้าตามคิดวินัยสงฆ์เนี่ยคือมันผิดก็เจ้าการลงหน้าหน้าท้องเนี่ยเจ้าถ้า
เพิ่นเพิ่นมาได้ลงหน้าหน้าทองนะ เพราะว่าเพิ่นเพราะว่าเขาห้ามแล้วว่าบังทำ
อืม เจ้า
กิจกรรมลักษณะนี้ สิ่งที่เพิ่นเพิ่นอู้ก็คือว่าเพื่อนมาทำบุญจริงๆแล้วเพื่อนจะมาทำบุญ
อืม
อืม
ทีนี้เพิ่นก็รู้ว่าอันหลวงพี่อ่ะ สนใจเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กฆราวาสลงให้หน่อยก็เลยลงตัวเล่นกันตัว
อืม อ๋อเจ้า
เพราะปกติถ้าเราไปนะเราบ่เห็นไผ่มาตีตึงหน้าให้นะ
แม่นเจ้า
เพิ่นตีกับแผ่นเดียว อันนี้ตีเส้นตึงหน้านี่มันติดไอ้พระเจ้ามรณภาพแล้วหรอติดเส้นตึงหน้าถึงเป็นพระแล้วก็เพิ่งเพิ่งมาจำพรรษาวัดเฮาปีเนี้ย
บัดบวชที่ไหนมาก่อนครับ
เพิ่ง คือบวชที่กรุงเทพ กรุงเทพมหานครแล้วก็ปีนี้แต่ว่าช่วงก่อนนะท่านมีเพื่อนอยู่ที่วัดปันเสาท่านก็เลยขอมาจำพรรษาอยู่ที่วัดปันเสา
อ๋อ
อืมตอนนี้ก็คือเมื่อพระทุกรูปในวัดเนี่ยจะอ่าอยู่จนถึงจำพรรษาแล้วเขาจะมีการล่างวัดหรือว่าอย่างไรเจ้าหลวงพ่อ
เอ่อที่ที่เบื้องต้นเนาะ เบื้องต้นนี่ก็พระอาจารย์คิดว่าตอนพอออกพรรษาแล้วก็ว่ากันนะครับ เพราะตอนนี้เพราะมันยังเหลือเวลาแค่เดือนเดียว
ครับ
แต่ได้บอกกับที่ที่จริงไม่ใช่วันนี้นะ
เจ้า
อาจารย์บอกตั้งแต่ตอนที่เข้าไปครั้งแรกแล้วว่าสิ่งที่อยากจะทำเพราะว่าวัดปันเสาเนี่ยมันมี อ่ามันมีเรื่องมาหลายหลายหลายรอบ พระอาจารย์ก็เลยว่าถ้าตามโบราณบ้านเฮาเนี่ยที่สถานที่ใดก็ตามที่มันมันเป็นปัญหาเนาะก็เราก็จะใช้เรื่องของ วัฒนธรรมของทางล้านนาเฮาก็ไปช่วยแก้ไข อย่าง <coughs> อย่างสมัยก่อนที่พระอาจารย์มาอยู่ก็ เพิ่นจะนิมนต์พระเจ้ามาเข้ากรรมมาสวดเจริญพุทธมนต์มาเทศธรรมมาตานมาอย่างก่อนเนี่ยให้เกิดความเป็นสิริมงคลแล้วก็ ค่อยค่อยว่ากันใหม่นับหนึ่งใหม่
ครับ
หมายถึงนี่ร่างวัดนี่หมายถึงว่ามีการ ให้พระสงฆ์เนี่ยเจ้าที่จำวัดอยู่ในนั้นเนี่ยเปิ้นออกไปก่อนหรือว่าคัดก่อนหรือว่าอย่างไรก็เจ้าพระอาจารย์เจ้า
เอ่อถ้าถ้าพูดถึงล้างเนาะนั่นก็คือพอมันเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยเราก็ต้องนิมนต์ออกวัดหมดเลย
เจ้า
อันนี้พระอาจารย์ได้บอกกับพระ พระเณรทุกรูปที่อยู่ในวัดนะฮะรวมถึงฆราวาสตัว
เจ้า
ฆราวาสตัวอย่างตัวร้านร้านค้าอย่างที่อยู่ตรงไหนว่าพอออกพรรษาปุ๊บเนี่ยพระอาจารย์ก็ขอเนื่องจากว่าพระเณรเรามันจะติดเรื่องการเข้าพรรษา
เจ้า
ก็ทุกคนก็บอกพระอาจารย์ก็บอกว่าขอให้ ออกวัด ออกก่อน แล้วก็องค์ไหนหลังจากที่เราได้ทำบุญเราเข้ากรรมจัดงานทำบุญเจริญพุทธมนต์เสร็จแล้วเนี่ยองค์ไหนที่ยังมีใจอยากจะอยู่ที่นี่ก็สมัครมาอยู่ใหม่แล้วเราก็นับหนึ่งกันใหม่เริ่มต้นกัน
เจ้า
หมายถึงว่าหลังจากนี้ถ้าออกพรรษาเราจะมีการทำบุญครั้งใหญ่ให้กับ
คือกับวัด
วัดนะคะ
คือกับวัด
ค่ะ
พระอาจารย์ครับแล้วอย่างถ้าใน